อึ๊บอึ๊บปล่อยสิลูก
จากกระปุก
เอ้ยตั้งใจหน่อยเนี่ย อ๋อ ยังไม่ลงเลย
ไม่เอา หยอดก่อนลูกหยอดให้ลงก่อนลูกแล้วเดี๋ยวจะตบมือนะเดี๋ยวคนเก่งนะเอ้ยลงแล้ว
ลงเอ้ย
เออคนเก่ง
อีกอีก
เอาอีกเหรียญหนึ
อีก่อีกอ่ะ
ง
หยอดอึ๊บ
ปล่อยสิปล่อยเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หยอด
หยิบขึ้นมาใหม่ลูกหยิบขึ้นมาใหม่อ่ะตรงตรง
ปล่อยโอ้ยเก่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
ใส่ตรงๆลูกใส่ตรงๆหน่อยเอ้ย
เออลงไปเลยลูก
ปล่อย
ฮึบ
โอ้เก่งยี่สิบห้าบาทแล้วเนี่ย อีกห้าบาทแล้ว หยอดกระปุกหยอดหยอด
ตั้งใจหน่อยสิลูกมองมองเออ
ปล่อยยังถึง
ลงแล้วลงแล้วลง
ปล่อย
ฮึบ
โอเค อีกห้าบาท
ฮึบ ปล่อยเลยลูกลงแล้ว เก็บ
เฮ้ย
เหรียญบาทแล้วเหรียญบาท
เอาเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญบาท
อย่า อ่ะ ลงฮึบ
โอ้ย
เก่ ง
เก่งจังเว้ย
เอ้
ดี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 
ย อู้อู้อู้
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
จับดีๆลูกจับดีๆหยิบมาหยิบขึ้นมาเอออ่ะหยอดลงให้ลงลูกฮึบ
จับดีๆก่อน เอาไม่ตั้งใจไม่เอาเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวมีหมีตัวนี้หมีตัวนี้ไม่อิ่มเลย
เนี่ยเอาให้เต็มก่อนลูก
ยังไม่อิ่มเลยลูก
เร็วพี่หมีหิวแล้วเร็วเร็วเข้า
เร็ว เร็วเหรียญบาทมันเล็กๆน่าจะใส่ได้ง่ายกว่านะลูกนะเร็ว
อ่า จะ
ปล่อยยัง
ปล่อยลูกปล่อยปล่อยลงยัง
ปล่อยซีหนูต้องปล่อยไหมเอ้
เอ๊ะ
ยเก เอาอีกบาทหนึ่ง
นี่ไงลูกมามาให้ เออ ลงฮึบ
ปล่อยเอ้ยเก่งจังเลย
เอ๊ะ นั่นโอ้โหมันหลายเหรียญแล้วหนูจะหยอดได้เหรอลูก
เอาทีละเหรียญลูก
ทีละอันดีกว่าลูก
อ่าเหรียญห้าสิบตังค์
เอาเอาเอาสี่เปลี่ยนเอานี้ก่อนมือนี้ก่อนเอาไป
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาแบบมือหมอมาจะแบบมือสี่เลยมามาอ่าหยอด
อ๋อ แบนแล้วได้
เออหยอดดีๆลูก เออ เก่งเก่งทำไงคนเก่งทำไงตบมือกันสิ
เก่งยัง เออ
เอออ่าหยอดใหม่หยอดใหม่
อีกอีก ใกล้ละเออปล่อย
ถึงเลยยังไม่ยังไม่ลงเลยยังไม่ลง
ยังไม่ลงไม่ลงนู่นหนูหันไปดูก่อนมันไม่ลง
เอาเอาใหม่เก็บใหม่เก็บใหม่
หยิบมาลูก หยิบขึ้นมา เออหยอดฮึบ
จะใส่ดีๆสิลูก
นี่ถืออย่างเงี้ย อืม
เออเก่ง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 ก่อนเก่งก่อนเก่งก่อนโอเคพอแล้วนะ
เออเก่งเก่งเก่ง